แต่คันนี้เนี่ย ถูกทำเป็นขับ 4 มาเรียบร้อยแล้ว นั่งไปแล้วความรู้สึกว่ามันกระชับมาก แต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็การขับเคลื่อนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูคลิปแล้วกัน สวัสดีครับ ผมดอทครับจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผมวันนี้อยู่กับ Subaru Impreza นะครับ เป็นตัวปี 1997 สำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัว GC3 นะครับ เป็นตัว GC3 Impreza เนี่ยเขาจะมีพวกตัว ขับ 4 นะครับ ที่เป็นขับ 4 แท้ๆจากโรงงานเลยนะฮะ จะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น GC3 นะครับ ก็คือเป็นรถที่รถบ้าน รถที่ ไม่ได้เป็นออปชั่นแบบรถซิ่งนะครับ แต่คันนี้เนี่ย ถูกทำเป็นขับ 4 มาเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว เป็นเครื่อง 2,000 กันชนหน้านะฝากระโปรงนะครับ ชุดแต่งรอบคันเนี่ยนะครับเขาพยายามจะทำเป็นตัวเครื่อง 2,000 นะครับ ก็ผมบอกไว้ก่อนเพราะ หลายๆคนเนี่ยที่เลือกรถตัวเนี้ย ก็จะอยากได้ รหัสเครื่องนะครับ แต่ก็มีหลายคนที่เอาไปแปลง นะครับ แต่ว่าแปลงจบไม่จบนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่สำหรับคันนี้คือจบทุกอย่าง รหัสเนี่ยอาจจะไม่ใช่รหัสตัวขับ4นะฮะแต่ทุกอย่างเป็นขับ4หมดแล้วนะครับ แล้วก็การขับเคลื่อนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูคลิปแล้วกันนะครับผมบรรยายไม่ถูกแน่นอน
เออสุดยอด โอ้ฟังเสียง
หรือว่าสุดแบบลงสนามขนาดนั้นไหมไม่ แต่เป็นรถที่ขับสนุกขับได้ทุกวันขับได้ไม่มีเบื่อนะครับไฟหน้าเนี่ยใสกิ้ง กิ้งมากไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในไฟมุมก็ใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับไฟสปอตไลท์เนี่ย ใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในแต่ อันเนี้ยมันจะมีแบบว่าอายุของเขาอะครับคือคุณดูคุณใสแต่คุณลูบไปเนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามีบ้างมีคราบสกปรกบ้างที่เช็ดไม่ออกนะครับ ตรงนี้นี่เอี่ยมมากนะครับเอี่ยมมากเลย นะรังผึ้งเอี่ยมมากอยากจะเช็คอะไรเรื่องไมล์เนี่ยผมยินดีเลยแล้วกันแล้วอันนี้ลูกค้าเขาซื้อติดเพิ่มมานะครับพวกนี้ซื้อติดเพิ่มมานะครับ ฝากระโปรงเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นของตัว Impreza ตัวขับ4เลยนะครับ ฝากระโปรงเปลี่ยนมานะครับ ของรหัสตัวนี้ถ้าพูดตรงๆก็คือเหมือนเป็นรถบ้านรถธรรมดาที่ใช้งานปกตินะครับ ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้งเลยไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในเลย ไฟสปอตไลท์ ด้านนี้ใสด้านนี้ใสเลยไฟนี้ส้มกิฟ กิฟอันนี้ก็คือเขายกเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ ล้อเนี่ยเสียดายเนี่ยถ้าได้ล้อทองนะ จะสวยมากเลยนะครับอันนี้ยังเป็นล้อเดิมๆอยู่นะครับ แต่ผมแนะนำนะอย่าไปเปลี่ยนเลยเอาล้อแบบนี้แม่งขับมันขับสะใจมากนะครับ ช่องไฟอะไรต่างๆเป๊ะลูกค้าเป็นคนที่รักรถนะครับ เห็นนิดๆหน่อยๆ นะอะไรนิดๆหน่อยๆสีซีดตามกาลเวลาไม่ได้เขาเก็บเลย กระจกมองข้างนะครับ ไม่มีเบียดเลยนะครับไม่มีเบียดเลยตรงนี้นี่อันนี้ลูกค้าติดมาเพิ่มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราให้ดูภายในกันบ้างนะครับเบาะเนี่ยอันนี้ลูกค้าซื้อใหม่เลยนะฮะ2ตัว เบาะซื้อใหม่เลย2ตัวนะครับสภาพเบาะเนี่ยปีกอะไรเนี่ยยังไม่มีล้มแล้วก็เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูผมนั่งไว้แล้ว ตอนที่ขามากับพี่หนุ่ย นะครับผมไม่ได้เป็นคนขับหรอกนะครับ นั่งไว้แล้วความรู้สึกว่ามันกระชับมากแต่คือรถซิ่งเนี่ย หรือรถสไตล์แบบเนี้ยมันต้องเบาะแบบนี้มาดูแผงประตูกัน รอยขีดข่วนอะไรเนี่ยไม่มีเลยมือเปิดอะไรไม่มีแตกหักมุมกระจกไฟฟ้านี่ไม่มีแตกหักนะครับตรงเนี้ยสภาพดีนะรอยขีดข่วนรอยขาดอะไรไม่มีเลยช่องแบบนี้ไม่มีแห้งกรังเลยนะครับตรงนี้นี่ไม่มีแตกหักเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับสภาพดีนะครับช่องใส่ของไม่มีแห้งกรังตรงนี้สภาพนี้ไม่มีแตกหักเลยนะครับตรงนี้ไม่มีแตกหักช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักรถคันนี้คุณเอาไปเก็บได้เลยนะครับถ้ามีคนมาดูเฮ้ยรหัสแม่งไม่ใช่มันเป็นความสุขของคุณแล้วนะครับ มันเป็นความสุขของคุณ อย่างน้อยเนี่ยคุณได้เครื่องได้ช่วงล่างได้ feel การขับของเขามาแล้วนะฮะแล้วราคาเนี่ยแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เอาจริงๆนะครับถ้าใครไม่พร้อมไม่เป็นไรไม่ต้องมาเอาเลยให้พอวันหนึ่งพร้อมเราค่อยเอาดีกว่านะฮะ ลิ้นชักใช้งานได้ปกตินะครับโซนแอร์นะครับไม่มีหักไม่มีหักสำหรับใครที่ไม่สามารถขับเกียร์ธรรมดาได้นะฮะเราเป็นคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ จริงอยู่ที่รถซิ่งรถแรงเนี่ยจะต้องเป็นเกียร์ธรรมดาแต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้
อุ้ย แหลมเลย
เป็นออโต้เดิมๆเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้มาอะไรเลยเดิมๆของรุ่นของเขาเลยสภาพหัวเกียร์อะไรเนี่ยยังไม่มีหลุดลอกออกมานะครับเกจวัดอะไรต่างๆเนี่ยเป็นรุ่นของขับ4นะฮะที่เขาก็พยายามทำภายในให้เหมือนที่สุด ดูดิแม้กระทั่งที่เขี่ยบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่ จุดบุหรี่เนี่ยที่ไม่มีแล้วนะครับ turbo timer นะครับประมาณ30วิ ก็เป็นเรื่องปกตินะของรถซิ่งๆนะครับก็คือ30วิเดี๋ยวมันจะดับเองนะครับสภาพใหม่สะอาดเลยนะฮะ ที่ใส่เหรียญอะไรต่างๆนะครับ เบรกมือนะฮะ โอเคพร้อมหมดเลย โอเคครับแผงประตูเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบหมดมือเปิดประตูไม่มีแตกหักไม่มีแห้งกลางสภาพผ้าเนี่ยลายๆเนี่ย รอยขีดข่วนรอยอะไรไม่มีเลยจะมีเนี่ยคราบสกปรกตรงนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลองทำความสะอาดให้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะฮะก็คือมีบางส่วนเนี่ยที่เขาแกะออกไปนะครับลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุเลยนะฮะแล้วก็ช่องใส่ของอะไรเป๊ะหมดเลยนะโอ้โหคันนี้แม่ง เริ่มจะเก็บอารมณ์ไม่ไหวเอาจริงๆแม่งอยากได้เองนะเนี่ยอยากได้เองเลยนะครับยอมรับแม่งตรงๆเลยอยากได้เองเลยนะผมเคยบอกว่า Lamborghini ผมก็อยากได้นะครับแต่ผมแม่งก็เฮียมึงอยากได้อะไรขนาดเยอะแยะขนาดนั้นวะดอยแต่พอมาเจอคันนี้ได้นั่งเนี่ยโอ้โหแม่งแบบแม่งอยากได้เองเลยนะครับแล้วบางครั้งเราแม่งเริ่มแอบคิดแอบโกหกใจตัวเองด้วยบอกว่าเฮ้ยมึงก็แค่เห่อไม่กี่วันเดี๋ยวมึงก็ไม่ได้อยากได้แล้วดอสปรากฏว่าผมแม่งมายืนดูทุกวันเลยปกติพี่เขาเช็ดรถตอนเช้าเนี่ยผมจะไม่ค่อยเท่าไหร่จะแค่ไปดูความสะอาดแต่คันนี้เนี่ยผมมาเดินมาเปิดจนพี่ชี้อะสังเกตเห็นเลยนะผมก็รู้ว่าเขามองผมอยู่นะ <laughs> ว่าผมทำไมมาดูคันนี้บ่อยจังแต่คือผมชอบทุกอย่างเขาโดยเฉพาะเกียร์ออโต้เนี่ยผมยิ่งชอบเลยอิมเนี่ยซูบารุอะไรเงี้ยผมจะชอบเห็นแต่พวกแบบว่าเกียร์ธรรมดาเยอะนะส่วนใหญ่นะก็จะเอาไปเป็นเกียร์ธรรมดากันหมดแล้วแต่ถ้าคุณมีออโต้เนี่ยไอ้เชี่ยแม่งของแปลกดีว่ะ ช่องแอร์อะไรก็ไม่มีแตกหักบางคนคลั่งไมล์น้อยเนี่ยอันนี้ก็ไมล์น้อยไมล์ 50,000 อย่างที่บอกนะฮะไมล์ 50,000 แล้วอีกอย่างเนี่ยลูกค้าอย่างโหดทำเป็นอะไรรู้ป่ะทำเป็นตัว push start แล้วนะฮะ แต่ผมอยากให้คุณแม่ง ได้เห็นคลิปไม้ต้องตัดนะเว้ยเฮ้ย ต้องตัดให้ได้นะน้องอยากให้ทุกคนเห็นคลิป reaction แต่ reaction ไม้แม่งพลาด มากโอ้โหน้องคนนี้จะเป็นน้องที่นิ่งๆแต่เจอรอบนี้แบบอุ้ยอุ้ย แล้วคนที่ผมอยากให้คุณมาคุยนะถ้าได้ซื้อคันนี้ผมขอเลยผมไหว้เลยคุยกับเขาเลย พี่หนุ่ยพี่ผมเองเขาเป็นคนแรกที่ได้ซิ่งคันนี้แล้วต้องเป็นเขาเท่านั้นคนอื่นไม่ นะพี่พันธุ์ก็ไม่ได้ต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้น คือแม่งสุดยอดเว้ยน้อง
แต่คันนี้สุดจริงพี่
แม่งสุดมาก ไฟเนี่ยเขาเปลี่ยนมาอันเนี้ยของเดิมจะต้องโทนแบบนี้นะครับ กระจกเนี่ยมีแตกลายงาตอนนี้ตรงนี้อย่างเดียวนะครับนอกนั้นไม่มีปัญหาอันนี้บังแดด นะครับสภาพดีนะอันนี้ไฟก็ไม่ใช่ของเดิมของเขานะครับพวกนี้ สุดยอดจริงว่ะ ผมไม่อยากให้มันดูเป็น rare item นะเพราะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถามว่าเป็นรถเก็บรักษาได้ไหมเก็บรักษาได้เป็นรถยุค 90 ได้นะครับผมไม่ซีเรียสนะคันนี้ขายได้หรือไม่ได้นะครับเพราะผมก็ happy อ่ะที่มีเขาอยู่ใกล้ๆอยู่หน้าห้องผมถึงแม้ผมจะได้แค่ขับ แถวแถวเต็นท์วนในหมู่บ้านนะฮะแค่นี้ก็ happy แล้วเบาะอันนี้ก็สภาพดี ทรงสวยมากปีกเปิกไม่มีล้มอีกแล้วปีกเปิกอีกแล้ว ปีกเปิกแล้วทำไมต้องพูดเปิกวะปีกเฉยๆไม่ได้เหรอฮะพูดเฉยๆได้ไหมก็มันติดไปแล้วมึงจะให้ทำยังไงแล้วมึงพูดเปิกทำไมดอสเดี๋ยวแก้ไขวันหลังเอง
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
คันนี้ผมก็ยัดเยียดแต่ยัดเยียดแบบครึ่งๆเพราะอะไรป้าไมค์เพราะเราแบบบางครั้งเราไม่อยากขายเราชอบเองแต่ถ้าพี่พันรู้โดนลุมโดนคนทั้งเต็นท์ลุมกระทืบนะถ้าพี่พันรู้แต่ถ้าเกิดไม่พี่พันไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไมค์แอบไปบอก
งั้นหนูหนีแป๊บ
คุณไม่มีวันหนีผมได้แผงประตูก็รอยขีดข่วนไม่มีนะครับรอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลยมือเปิดช่องอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบเป๊ะหมดเลยนะครับถ้าคุณชอบขับสนุกสนุกเนี่ยต้องคันนี้เท่านั้นรอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลยนะครับเบาะเนี่ย ยกชุดเลยนะฮะหน้าหลังยกชุดเลย อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ อยากจะบอกพี่พันธุ์เขาว่า ผมขอขับได้ไหมครับขอขับไปกับเต็นท์ ผมจะขยันขับรถอีกแล้ว นะครับจะไม่ หลอกคนอื่นไปถ่ายรูปที่บ้านเลยเขาไปส่งอีกแล้ว ดูเบาะเขาดิ โอ้โหโมนาลิซาชัดๆดูแผงประตูดิรอยขีดข่วนไม่มีเลย มือเปิดไม่มีแตกหักปุ่มกระจกไฟฟ้าช่องใส่ของไม่มีแห้งกรัง แล้วก็เชิงบันไดเห็นปะเอี่ยมมาก อันนี้ แม่แรงอยู่นี่ นะครับแม่แรงอยู่นี่เห็นปะ โคตรสะอาดเลยนะ ที่ฉีดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ใส่ตรงนี้ cover อะไรอยู่ครบมรอยอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ สุดยอดมากแล้วก็มาถึงหัวใจของเขา ผมเปิดดูแม่งวันหนึ่ง10 กว่ารอบอะ เปิดดูจนไม่มีอันทำมาหากิน นะครับอันนี้เป็นเครื่องคอขาวนะครับขนาดคอขาวเนี่ย ยังสุดขนาดเนี้ย แต่ถ้าได้คอแดงเนี่ยแม่งหนักเลยนะคอแดงคือเครื่องแรง รอยอาร์คอะไรยังครบหมดเลยนะครับ นี่ดูตรงนี้ แล้วก็ดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ นี่ ไม่ค่อยมีใครให้คุณดูหรอกเท่าไหร่ ต้องดูอย่างนี้ เอาแม่งให้ลึกแล้วก็มาตรงนี้ ดูจุดสำคัญแม่งให้หมดเลย สำหรับคันนี้พี่พันให้ 287,000 บาทเท่านั้น นะครับขับ4เครื่องคอขาวฝากระโปรงกันชนหน้า ไฟสปอตไลท์นะครับทุกอย่างครบ ท่อไอเสียเนี่ยเป็น ท่อของ STI นะครับ ผ่อนเนี่ยผ่อน 4,000 ต้นๆนะครับผ่อน 4,000 ต้นๆนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุนะครับต้องมีเงินดาวน์นะครับแต่แล้วแต่ว่าคุณเครดิตดีเครดิตกลางเท่าไหร่ปี 1997 จัดได้ก็โคตรบุญหัวแล้ว นะฮะสนใจโทรหาลูกพี่ใหญ่ผมคนเดียวเลยพี่พัน 0815198985 พี่พันดีพนรัตน์ 1999 0813142568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์นะครับ มาลองขับได้ด้วยตัวเองเลยไม่ต้องเกรงใจที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับ โอเคประมาณนี้ทุกคน มือใหม่ต้องมาเข้าคอร์สกับผมหน่อยนะครับ มาช่วยกันดูช่วยกันอะไรบ่อยๆนะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาฟังจนถึงตอนนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ไมค์ตัดแล้วรีบลงให้แล้วก็ใครมีรถมาแลกผมยินดีคุณไม่ต้องกังวลว่า ผมจะไม่สนใจรถคุณลองเอามาดูก่อนถ้าขายต่อให้คนอื่นได้ ผมยินดีรับไว้วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ